ก็ได้เดินมาแต่ให้
สูตร ทำลาบเทา
ฟาวมา
หอย
ค่ะพี่น้องค่ะ
ลามเท้าหลานเนา
แต่ละหอย
อืมบ่มีหอย
ห้อยบ่มีมีห้อยบ่ลาวอะ
ไว้อียำมาเส้นต้มไว้น่ะหอยสลีเนี่ย
เอามาเลยมีหอยเอามาเลย
เอามาอีลาไปเอามาเลยเอาปลาร้าออกแม่ลูกมันจะได้เห็นในถ้วยเนี่ยปลาร้า
อืม
อ๋อ จะได้เห็น
หอม
อันแกะล้างมันตัดโซ่ล้างมาเกี่ยวไว้เมื่อกี้ก็ไปล้างค้า
ไปไปยังบ่ต้องเฮ็ดอย่าง
เอามาเลย
เพราะยังบ่มีเวลาไปใช้หนี้เขาเลยนะห้อมก็ได้ เออพอพอลูกอะแค่นี้ก็นัวละ
อื มเรามาสูตรลาบเทาพี่น้องค่ะ
พอดีเลยได้ ต้องเอาเอาเทลงไปเลย
อ่า
เทเฮาเนี่ย
อันนี้เทานะคะเทา แล้วก็น้ำปลาร้าฮ้อนๆหวด
ข้าวซ้อนบ่มีหรือ
ก็ซอนห้าบ่เจอ
เอาค่อยๆหินนะกลางนะ
อืม
กลางนะ ค่อย หินอุ้ยตาย
โอ้ยายเสียวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลวกเทาน้ำปลาร้าฮ้อนๆก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
ยางมันเค็มป่ะเนี่ย
อืมเออปลาร้าเข้มข้นเด้อ
อันนี้พอก่อนเถอะว่าแล้วไปตักน้ำใหม่
อ่า
น้ำห้อนในกามีเปล่า
นี่อุ้ย
น้ำบ่พอจ้ะเอาน้ำอีกตั้งน้ำก่อน
น้ำบ่พอ ได้หอยมาเพิ่มนะเฮ้ยเคียงครบจนได้
โอ้ยแบบผัก สวยบางๆเลยเนาะหมาแก้วก้อยกำดี
ฮะ
โอ้มันบ่เสนียวปะเนี่ย อือยายดวมก็ยังว่ามาตั้งแต่
ตามป่า
ลาบ
โอ้ลืมลืมเอาน้ำมาใส่ป่าแดงนั่นบดแตกนี่อย่าใส่อย่างนี้นะหอม
อ่า เอ้ ยใส่มาลดลด โอ้ยลาบเทาพี่น้องค่ะกำลังลาบแล้วนะคะนี่ลาบลาบ
โอ้ยอย่าฟ้าใส่พริกตัวบอกให้ใส่พริกเชียว
เออ
ยังไม่ได้ใส่พริกให้คนเท่าก่อน
ปะเนียนเฮเวเฮ็ดอะเฮ็ดบ่เป็น
เออ
อุ้ยน้ำหอมเฮ็ดเป็นอุ้ยเอาเอา
นะ ก็บ่เคยเกิดมาบ่เคยรับเขาจะเคลียร์
เออ
ว่าดูจะลองดูก็ดีกว่า
ตอนนี้อย่างเงี้ยสุรส
อ่ะสุรสสุรส
เดี๋ยว
รับตาจะใส่ชูรสแล้วอีก
อ่า
อย่าไปใส่อย่างนี้เดี๋ยวสเตอร์อันเคียง
นะ นี่หอยลงไปแล้วนะฮะ เอ้ยอาหาร เมนูบ้านเฮา ของแซ่บ
ลาบเทา
เดี๋ยวมีเก็บว่าเย็นเนี่ย
แม่นละวะค่อยว่าจะไปสวยเจ้ากันนะห้อง
บ่คอยบ่ได้เก็บ
ใส่พริกแล้วนะฮะ ชูรสแซ่บหลายแซ่บหลายเปื่อยนะฮะ
นี่ของนัว หืม
มะเขือหืนถั่ว
น้าห้องมีอะไร หัวปลานี่นี่กลางป่าค่อยออกก่อน
เอาไว้ให้แมวให้หมาจ้ะเนี้ยเอาไว้ให้แมว
เนี่ยหัวปลา
หัวปลาไปเอามากินเดี๋ยวค่อยกลางปลา
เออ
นี่มากเลยนะ
ใส่ผักลงไปแล้ว
โอ้ผักอ่ะ โอ้หัวปลาบักเลย โอ้เราไม่เห็นมีข้าวเหนียวฮะข้าวเหนียวบ่ได้ไปเอาเลยแมว
อืมใส่ข้าวคั่วหอมๆนะฮะ
ก็ไปดูดอกเดินนะเขากวดซ้อนขวดเอาด้วยนะ นัวจ้ะ
อืม
ข้าวกันเหนียวแท้ๆเดี๋ยวอะไรอยู่บ้านนะ
อะไรจ้าจ้าจ้า บริใส่จ้าใส่นิดเดียวซ้อนเดียวใส่เครื่องซ้อนอีก
ซิมค่ะพี่น้องค่ะลาบเทา
ซิมเลยซิมเลยซิมก่อนซิมก่อน
ของเราเติมนะจากคนแก่แล้วเราก็มาปรุงของตัวเองต่อ
ใช่ถูกต้อง
แซ่บแซ่บลาบเทาบ้านเฮา
ถ้ามันบดจัดเดี๋ยวใส่พริกอีก
เนาะคุณทางไหน
ไปทางนอกทางนอกดีกว่า อือหืออาหารบ้านเฮานะ ไม่ใช่รับเนื้อรับชิ้นนะคะ รับเตาค่ะ
เดี๋ยวละแก้วคุณ
อือหือ
ห้าแก้ว
โอ้โห อันนี้กับแก้ม อือหือไม่โชว์อุ้ย
ไม่ไปโซ่เขา
เอาถุงมาให้ร้านสาวจากซ้อน
อ่าฮะ
ร้านสาวปุย